วีระสมความคิดท้ากกต.โดยรัฐบาลถ้ากล้าท้าทายความรู้สึกของคนกรุงเทพกว่าล้านคนที่เลือกชัชชาติสิทธิพันธ์เข้ามาก็เอาเลยถ้าไม่กลัวสิ่งที่จะตามมาผู้มีอำนาจรู้สึกกลัวดร.ชัชชาติมากขึ้นทุกวันเพราะดร.ชัชชาติคือตัวเปรียบเทียบอย่างชัดเจนที่สุดในขณะนี้ก่อนหน้านี้มักจะมีคำถามจากฝ่ายที่สนับสนุนหัวหน้ากบฏอย่างพลเอกประยุทธ์ว่าไล่ประยุทธ์ไปแล้วจะเอาใครมาเป็นนายกแทนแต่หลังจากชาวกรุงเทพแห่กันไปเทคะแนนอย่างถล่มทลายให้กับดร.ชัชชาติมาเป็นผู้ว่ากทมคนใหม่แล้วยิ่งได้เห็นความพร้อมสำหรับการทำงานบริหารกรุงเทพในทุกๆด้านของดร.ชัชชาติแล้วยิ่งทำให้คนไทยทั้งประเทศเกิดความมั่นใจและยอมรับว่าดร.ชัชชาติมีความเหมาะสมและมีศักยภาพเพียงพอที่จะเป็นนายกคนใหม่ที่สำคัญรู้สึกว่าใช่เลยนี่แหละนายกคนใหม่ที่สังคมคนไทยกำลังต้องการให้มาบริหารประเทศแทนหัวหน้ากบฏประยุทธ์ผู้มีอำนาจจึงไม่ยอมให้ดร.ชัชชาติได้มีโอกาสเข้ามาเป็นผู้ว่ากทม เพราะหากให้ดร.ชัชชาติได้แสดงฝีมือบริหารกรุงเทพได้เต็มที่ผลงานมากมายจะปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนคะแนนนิยมในตัวของดร.ชัชชาติก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นในทางตรงกันข้ามจะยิ่งทำให้ภาพลักษณ์และผลงานของหัวหน้ากบฏประยุทธ์เมื่อนำมาเทียบกับดร.ชัชชาติแล้วจะเทียบกันไม่ได้เลยการหยุดดร.ชัชชาติด้วยการให้ใบแดงแล้วเกิดการชุมนุมประท้วงครั้งใหญ่ของคนกรุงเทพที่ไม่พอใจผลการตัดสินของกกต.มันจะไปเข้าเงื่อนไขของผู้ที่รอโอกาสทำรัฐประหารอีกครั้งด้วยข้ออ้างเพื่อหยุดยั้งความขัดแย้งทางการเมืองครั้งใหม่ แฮชแท็ก มึงกล้าทำก็เอาเลย